นั่งดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าตอนนั้นผมนั่งอย่างนี้จริงสภาพผมตอนนั้นคือไม่มีเงินเลยหลวงพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอก
แทบไม่มีเงินนะ
รูปเก่าๆก็มีถ่ายอยู่
มี
มีเก็บอยู่
เก็บอยู่คือไม่มีเงินเลย มีก็มีน้อยหลวงพี่ก็เมตตา เอามาล้มขาดทุนได้บ้างเพื่อให้ไอ้เบนซ์ไม่มีกำไร <laughs> มันจะได้
ไม่ขาดทุนจริงๆด้วย
ขาดทุนจริงๆขาดทุนทีหลายๆหมื่นนะหลวงพี่นะเพื่อแบบอ่ะมึงจะได้เอาไปมีกำไรแล้วก็มึงจะได้เอาตังค์ไปใช้หนี้ไปเลี้ยงดูครอบครัวมึงนะครับหลายๆที่ผมมาพูดนะตรงนี้เนี่ยคือหลายๆท่านเนี่ย บอกว่าเบนซ์เทอดไทยเนี่ยมึงมีตังค์มึงก็พูดได้ ว่ามึงจะเช่า
มันล้มมามีที่ไหน
ใช่ไหมมันล้มมา
มันล้มมา
<laughs> เขาหลายๆคนเขาไม่คิดว่าเบนล้มมาเขาไม่เชื่อ ว่าเบนล้มละลายมาเขาไม่เชื่อนะ ล้มละลายจริงๆนะฮะ
แต่มันก็ ยอมรับมันเก่งอ่ะ
นะ
มันความสามารถมันมี คนอย่างนี้มันล้มไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ฟื้น
สาธุ นิสิตถือโอกาสถ่ายคลิปไปด้วยว่า วันนี้ได้มีโอกาสมา
ถ่ายไป
ถวายสังฆทาน อาจารย์ ที่เบนซ์เทอดไทเคารพนับถือ กำลังจะทำคลิปอันนี้ครับหลวงพี่
ไปนี่เปล่า
อะไรครับ
ไปสายใต้
สายใต้เปิดร้านอยู่ครับหลวงพี่
เปิดยังร้านนี้อยู่นะ
อยู่
แบ่งเป็นสอง
กำลังจะทำคลิปแรงบันดาลใจ บางคนเขาไม่เชื่อว่าสิทธิ์เนี่ยนะ เริ่มจาก
ไง เริ่มจากศูนย์เหรอ
ศูนย์ บางคนเขาไม่เชื่อ
<laughs> ขำอ่ะ
ขำไหม
เออ
นี่หลวงพี่นี่เป็นพยานได้เลยนะว่าเบนซ์เทอดไทนี่เริ่มจากศูนย์จริงๆใช่ไหม
นี่
อย่าว่าเริ่มจากศูนย์ดีกว่าเริ่มจากติดลบ
เธอจะติดลบมา
ใช่ไหม เริ่มจากติดลบน้อยไปไหม
อันนี้ให้ถวายพระเก่ง ฉันไม่หมด
ครับ
อายุวัณโณ สุขังพลัง
สาธุ นะหลายๆคนก็ หาว่า คุณมีทุนนี่
อืม
ใช่ไหมคุณก็พูดอะไรก็ได้ว่าให้เล่นพระแท้ ให้เล่นพระแบบนี้แบบนั้นแบบนู้นใครไปรู้นะว่าเราเริ่มจากดินนะหลวงพี่นะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยนะเพื่อนๆ ผมจะเล่าให้ฟังนะผมเนี่ยจะมานั่งตรงเนี้ยนะแทบเย็นนะ
อืม
หลวงพี่นะ มานั่งได้พระอะไรมาก็จะมาให้หลวงพี่ดูแล้วก็จะมาเช่าพระหลวงพี่แล้วก็มาไทเกอร์พระหลวงพี่สมัยก่อนไม่มีเงิน หลวงพี่ก็จะเมตตาสมัยก่อนหลวงพี่เนี่ยเก็บพระไว้เยอะมากใช่ไหมหลวงพี่ตอนสมัยที่
<laughs> ตอน
หลวงพี่ยังไม่บวชนะหลวงพี่เก็บพระไว้เยอะมากนะหลวงพี่เก็บพระไว้โอ้โหแบบ เยอะ
แล้วพระแท้ด้วยนะ
เป็นพระแท้ทั้งหมด ตุ้มตาม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะเป็น
ขำๆอืม
พระแท้ทั้งหมด ใช่ไหมฮะ ขออนุญาตปิดพัดลมก่อน
เออ
แล้วก็จะมานั่งดูกันอย่างเงี้ย
อืม
ก็มานั่งดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าตอนนั้นผมนั่งอย่างนี้จริงสภาพผมตอนนั้นคือไม่มีเงินเลยนะพี่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิด
แทบไม่มีเงินนะ
รูปเก่าๆก็มีถ่ายอยู่
มี
มีเก็บอยู่
เก็บอยู่คือไม่มีเงินเลย มีก็มีน้อยหลวงพี่ก็เมตตา เอามาล้มขาดทุนได้บ้างเพื่อให้ไอ้เบนซ์ไม่มีกำไร <laughs> มันจะได้
ไปขาดทุนจริงๆนะเว้ย
ขาดทุนจริงๆขาดทุนทีหลายๆหมื่นนะหลวงพี่นะเพื่อแบบอ่ะมึงจะได้เอาไปมีกำไรแล้วก็มึงจะได้เอาตังค์ไปใช้หนี้ไปเลี้ยงดูครอบครัวมึงนะแล้วผมก็นำกำไรส่วนตรงเนี้ยมาค่อยๆปั้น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 จนมาเป็นทุกวันเนี้ย คือหลวงพี่เห็นผมตั้งแต่ผมเริ่มต้นเลยถูกต้องไหมหลวงพี่
อืม
ใช่ไหมสิทธิ์พูดถูกไหม เห็นตั้งแต่ไม่มีอะไร จนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไร <laughs> ใช่ไหม
อืม
เห็นตั้งแต่แบบนั่งสนามนะหลวงพี่นะ
อืม
นั่งสนามตีสี่ตีห้าตีสามใช่ไหมมาเอาพระหลวงพี่ทั้งพระย่อยทั้งพระหลัก
เออ ไป
มาเอาที่เนี่ย
จะเอาไปขาย
แล้วก็ไปขายพอได้เงินมาก็มาเคลียร์หลวงพี่ นะครับก็มาเคลียร์ทุนที่หลวงพี่เอา ได้เงินมากำไร 3,000 4,000 5,000 ก็ใช้จ่ายไป นะฮะระยะเวลาไม่ถึง3 ปีดีนะหลวงพี่นะ
อืมไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงนะ ฮะก็ ขยันหมั่นเพียรนะครับหลายๆที่ผมมาพูดนะตรงนี้เนี่ยคือหลายๆท่านเนี่ย บอกว่าเบนซ์เทอดไทยเนี่ยมึงมีตังค์มึงก็พูดได้ ว่ามึงจะชอบ
มันล้มมามีที่ไหนอ่ะ
ใช่ไหมมันล้มมา
มันล้มมา
<laughs> เขาหลายๆคนเขาไม่คิดว่าเบนล้มมาเขาไม่เชื่อ
อืม
ว่าเบนล้มละลายมาเขาไม่เชื่อ นะนี่หลวงพี่ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนี่เอาไหมหลวงพี่ยืนยันหนึ่งเสียงว่าเบนซ์เทอดไทยล้มละลายจริงไหม
จริง
นะ ล้มละลายจริงๆนะฮะ
แต่มันก็ ยอมรับมันเก่งอ่ะ
นะ
มันความสามารถมันมี คนอย่างนี้มันล้มไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ฟื้น
สาธุ
อืม
นะฮะอันนี้คืออีกหนึ่งเสียงนะ
แล้วก็ ความซื่อสัตย์มันมีเยอะ ไอ้คนนี้
ความซื่อสัตย์มีเยอะความกตัญญูมีเยอะ
ความรับผิดชอบความที่รับผิดชอบมีเยอะ
ใช่ นะอันนี้คือก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะที่พูดว่าเบนซ์เทอดไทเนี่ยเริ่มจากล้มละลายติดลบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกพูดกันเลยว่า เบนซ์เทอดไท มึงมีทุนมึงก็พูดได้ว่ามึงจะต้องเช่าพระแท้ว่ามึงจะต้องเล่นพระหลักใช่ไหมหลวงพี่
อืม อืม
ผมไม่ได้เล่นพระหลักตั้งแต่แรกผมเริ่มตั้งแต่พระหลักร้อยนะหลวงพี่นะ หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนทุกวันนี้เล่นหลักล้านหลักแสนก็เล่นหลักหมื่นก็เล่น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่แล้ว ชอบในวงการพระเครื่องหรืออยู่ในวงการพระเครื่องอยู่แล้วและยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่ ผมแนะนำนะฮะเลิกเล่นการพนันและหันมาตั้งใจทำนะครับทำงานไป ขายพระไปซื้อพระไปแล้วก็ทำบุญไปทำบุญได้เยอะกตัญญูเยอะกับคุณพ่อคุณแม่กับอาจารย์นะครับหลวงพี่เนี่ยก็เป็นเหมือนหนึ่งในอาจารย์ของผม ไม่ใช่อาจารย์ในการดูพระเครื่องแต่เป็นอาจารย์หนึ่งท่านที่ให้โอกาสผมและผมให้ความเคารพนับถือมากนะครับร้านผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านที่เทิดไทยไม่ว่าจะเป็นร้านที่ SC สายใต้นะครับทุกที่ไม่ว่าจะเป็นรถที่ผมออกมานะครับหลวงพี่เป็นคนเจิมให้หมดนะครับหลวงพี่เล็กไม่ใช่ พระอาจารย์ที่เก่งกล้าสามารถด้านวิชาคมแต่เป็นพระอาจารย์ที่เมตตาเบนซ์เทอดไทและเป็นผู้มีพระคุณของเบนซ์เทอดไท เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผู้มีพระคุณเจิมรถเจิมร้านเป็นอันที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องเก่งกล้าวิชาสามารถใดๆใช่ไหมหลวงพี่
อืม
นะฮะเราให้อาจารย์ของเราที่เราเคารพนับถือและให้โอกาสเราให้เรามีวันเนี้ย ทำให้เราอันนี้คือจุดที่สูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นไขข้อสงสัยว่าเบนซ์เทอดไทมึงมีตังค์นี่มึงจะเล่นพระอะไรก็ได้ไม่ใช่ผมเริ่มจากศูนย์ ติดลบด้วย20กว่าล้าน ใช่ไหมหลวงพี่ติดลบ
ติดลบ อืม
นะฮะติดลบ20กว่าล้านนะฮะได้หลวงพี่เมตตาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ว่าตอนนั้นผมเป็นสภาพยังไง นะครับนี่คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะฮะที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆสู้ๆนะครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ไม่จำเป็นต้องคุณต้องมาเล่นพระแบบผมคุณทำอาชีพที่คุณถนัด นะครับไม่ว่าคุณจะขายของไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณทำอาชีพที่คุณถนัด คุณทำอาชีพที่คุณรักผมเชื่อว่าวันหนึ่งคุณต้องหมดหนี้หมดสินแล้ววันหนึ่งคุณต้องมีเงินได้ลืมตาอ้าปากได้แน่นอน นะครับยังไงฝากไว้ให้คิดนะวันนี้ผมก็อิ่มบุญละ นะครับได้นำ สังฆทานแล้วก็อาหารมาถวายหลวงพี่เป็น อาหารที่หลวงพี่ชอบนะที่เป็นมาถวายนะข้าวผัดหมู
ก็ผัดผักคะน้าเยอะ
<laughs> ข้าวผัดผักคะน้าเยอะๆนะครับฝีมือที่บ้าน
ๆอืม
หลวงพี่จะชอบฉันมาก
รับประกัน รับประกันการันตี
รับประกันการันตีความอร่อย นะฮะหลวงพี่ฝากข้อคิดไว้ให้ FC เบนซ์เทอดไทหน่อยว่า เรา จะ เป็นอย่างเบนได้ยังไงหรือจะต้องทำยังไง
อืม อืม
ถึงจะ สู้ในหนี้สินได้ที่มากมายฝากข้อคิดให้
อืม
FC หน่อยครับหลวงพี่
ก็ที่เห็นมานะ เบนซ์เทอดไทยเนี่ย ที่ยอมรับ มันก็ คือมันไม่เล่น มันไม่เล่นการพนันไม่เอาอะไร เนี่ยจุดเนี้ยสำคัญเลย ถ้าเล่นการพนันนี่จบ
จากเคยเล่นนะหลวงพี่นะ
อ่า
มาหยุดเล่นได้
ก็ที่ผ่านมาก็เป็นบทเรียนรู้แล้วอ่ะ
บทเรียนรู้แล้ว
ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็ สู้โอ้โหสู้จริงๆไอ้นี่ สู้มาก
สู้มาก
สู้แบบว่า ปากกัดตีนถีบทุกวิถีทาง
ให้ได้เงินมานะหลวงพี่นะให้เติบโต
เพื่อความ เจริญก้าวหน้า มัน ก็ยอมรับว่า ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งนะ เบนเนี่ย ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เจริญก้าวหน้ามีความสุข
ครับ
นึกสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา
ครับหลวงพี่
แล้วก็สมเด็จวัดระฆังเข้าเยอะๆหน่อย
โอ้สาธุตอนนี้มีอยู่4องค์ติดมืออยู่
วัดเกต
<laughs> สมัยก่อนเนี่ยคุยกันเบนสมเด็จเข้าสักทีสมเด็จเข้าสักทีนะ
ยังพูดอยู่เบนเข้ายังสมเด็จยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เขายัง นี่อ่ะ 4องค์ติดมืออยู่เนี่ย
ตอนนี้4 องค์อะ
ติดมืออยู่ <laughs> มีทั้งเกศชัยโยระฆังบางขุนพรหม
<laughs> เดี๋ยวก็ไปได้
เดี๋ยวก็ไปได้นะครับอันนี้คืออีกหนึ่งบุคคลนะครับที่ผมเคารพนับถือแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพยานของผมนะว่าผมเนี่ยเริ่มจาก ติดลบ20กว่าล้านจริงๆนะครับอันนี้คือชัดเจน นะฮะโอเคยังไงผม ฝาก ใครอยู่แถวแถวภาษีเจริญหรือเทิดไทยเนี่ยฝากเข้ามาทำบุญ ไม่ใช่ทำบุญที่วัดโคนอนใช่ไหมเพราะว่ากำลังสร้างศาลาเรือนไทย
ศาลาเรือนไทย200 ปี 200 ปี
นะครับ มีหลวงวัดโคนอนหลวงปู่
พระครูกบ
พระครูกบ
ติดต่อพระครูกบเลย
ติดต่อพระครูกบนะฮะเป็นเจ้าวาด
ไม่ใช่เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยนะแล้วก็มาไหว้หลวงปู่เอี่ยมที่นี่ก็มี
ใช่
ท
ที่วิหาร
ี่วิหารนะฮะจะมีหลวงปู่เอี่ยมวัดโคนอนแล้วก็มีหลวงปู่รอดวัดโคนอน
มีหลวงปู่รอด แล้วก็มีเกจิคณาจารย์
แล้วก็เกจิคณาจารย์เจ้าอาวาสยุค
หลวงปู่สุข
หลวงปู่สุข นะแต่หลวงปู่รอดวัดโคนอนเนี่ยคือใครก็คืออาจารย์ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับก็จะมีประดิษฐานไว้ที่นี่ด้วยนะครับสำหรับใครที่ผ่านเข้ามาผมแนะนำให้เข้ามาทำบุญที่นี่วัดนี้อาจจะคนมาเข้ามาทำบุญไม่เยอะเพราะว่าเป็นวัดเล็กๆนะครับแต่ ผมแนะนำนะครับในฐานะ
แต่ว่าอดีตก็
อดีตเคยดังใช่ไหม
เกจิอาจารย์ หลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่รอดก่อน
หลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่รอดพระโคนอน
ท่านมาจากวัดนางนอง แล้วก็หลวงปู่เอี่ยมก็ตามมาเป็นลูกศิษย์คอยรับใช้
ที่วัดโคนอน
หลวงปู่เอี่ยมมาอยู่นี่28 ปี
อ๋อหลวงเอี่ยมมาจำวัดที่นี่28 ปีเลย
อ่า
นะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งวัด
แล้ว แล้วก็ หลวงพ่อรอห้าได้นิมนต์ไป ที่วัดหนัง
อ๋อพ่อรอห้านิมนต์ไปที่วัดหนังก็เลยสร้างเหรียญเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญพ่อรอห้าใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วก็ อยู่ จำพรรษาอยู่ที่วัดหนัง28 ปีแล้วก็มรณภาพที่นั่น ประชาชนญาติโยมทั้งหลายเขาก็นึกว่าอยู่วัดหนังอยู่วัดหนังอ่ะ
แต่จริงๆแล้วต้นกำเนิดต้นตำรับอยู่ที่วัดโคนอนก่อนนะมาเป็น
อยู่ที่นี่ก่อน อืมอยู่นี่นี่ก่อน
ลูกศิษย์คนสนิทของหลวงปู่รอดวัดโคนอนหลวงปู่รอดนี่เก่งมากนะครับหลวงปู่รอดส่วนใหญ่เป็นไม้แกะ
อืม ใช่
เป็นไม้แกะปิดตาไม้แกะนะฮะหลวงปู่รอด
เมีย เจอมั่งไหมเจอมั่งไหม
เคยเจอองค์หนึ่งองค์เบ้อเร่อเลย
แต่มันก็ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ
แต่กลัวจะไม่ใช่องค์จริง
เหรอเออเล่นยากเล่นยาก
ใช่ไหมเพราะตัวจริงมันเล่นยากเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย
ใช่ใช่เล่นยาก
นะครับแล้ววันนี้เป็นไงอร่อยไหมครับกับข้าว
อร่อยสิ
สุดยอด
ร้านเบนเทอร์ไทยสักอย่าง
นี่ โอเค
ก่อนกลับ
ก่อนกลับ
ไปวิหารไปขอพรหลวงปู่รอดหลวงปู่เอี่ยมไปกราบท่าน
ได้ ครับหลวงพี่
อืม
เดี๋ยวถ้าไม่ได้ขึ้นไปอาจจะยกมือไหว้กราบท่าน
อืม ได้
ขอพรท่าน
อืม
เพราะเดี๋ยวต้องกลับไปทำภารกิจไลฟ์สดต่อนะครับพระเต็มเลยโอ้โหพระเยอะมาก บางทีหยิบไม่ถูกว่าจะไลฟ์อะไรได้บ้างเนี่ย
มันจะมาหาอีกเหรอ
โอ้โหเยอะมากต้องมาหาก่อนเพราะว่าไม่ได้มาหาหลวงพี่เนี่ย2 เดือนแล้ว ปกติจะมาแทบทุกเดือนนะนี่ไม่ได้มาหา2 เดือนแล้วสมัยก่อนเนี่ยตอนไม่มีเงินมาทุกวัน
<laughs>
นะแต่ไม่ใช่มีเงินแล้วผมลืมนะผมไม่เคยลืมหลวงพี่นะ
อืม เอ้ยเป็นไม่ไงคนอย่างนั้น
หลวงพี่ยืนยันได้นะว่าเบนซ์เทอดไทไม่เคยลืมนะ
อืม อืม
คือแ
ไม่ใช่มันคนดีนี่
ล้วพูดตลอดว่าโทรหาตลอดว่าถ้ามีอะไรให้สิทธิ์รับใช้โทรหาได้เลย
ใช่ ใช่
ถึงมาไม่ได้ก็จะให้ลูกน้องมาแทนใช่ไหมหลวงพี่
อืม
นะครับโทรหาได้ตลอดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้จนผม จนไปข้างหนึ่งอะ จนไม่ผมก็หลวงพี่แหละ นะถ้าหลวงพี่ชราหลวงพี่ต้องไปโรงพยาบาลใดๆก็แล้วแต่ ให้โทรหาเบนซ์เทอดไทคนแรกและเบนซ์เทอดไทจะส่งเด็กๆมารับ ไปรักษา
ไอ้อ้วนเป็นไงไอ้อ้วน
อ้วนนะครับ
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนที่มาเรียน ที่
อ๋อไอ้อ้วนเหรอโอ้โห
อ้าวไปแล้วยัง
แม่งเล่นไม่หยุดเลย
ไม่
มันชอบ
ก็ ให้มัน300มันหยุดเล่นด้วยเหรอตอนนั้นอ่ะ
แล้วมันหยุดปะล่ะมันไม่หยุดเลยดิ
ไม่รู้ก็ไม่รู้แล้ว
มันไม่หยุดเลยหลวงพี่มันเล่นไม่หยุดเลยก็เลยต้องหยุดมันไว้แค่นั้นก่อน
อืม
มันก็ไม่ได้มาเลยนะ ไอ้อ้วนเนี่ยไม่ได้มาเลย
อืม ไม่ได้มานะมันรู้ตัวมันเนี่ย
ใช่ มันรู้ตัวมันนะ แล้วจังหวะวันนั้นเนี่ยเบนโทรไปเนี่ยมันดันน่ะมือไปโดนรับสาย
อืม
มันก็เลยคุยอยู่อะ
เก่ง
ถ้าใครนะครับมีพระเครื่องพระบูชานะครับอยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับอยากมาให้เบนซ์เทอดไทดูนะครับสามารถส่งมาที่ Line Official นะครับ @benz88 นะครับถ้าเบนซ์เทอดไทดูชอบนะครับเบนซ์เทอดไทจะไปหาถึงที่นะครับคุณได้รับเงินสดแน่นอนนะครับรับรองว่าจะดันราคาให้สูงที่สุดไม่รู้ราคาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเบนซ์เทอดไทจะแจ้งเองนะครับว่าองค์นี้ซื้อได้เท่าไหร่สมมติพระเล่น 50,000 เบนซ์อาจจะขอซื้อ 45,000 40,000 นะครับก็ดูมุมกันอีกทีโอเคครับไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ